ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วิ่งรูด สี่ กับ หก ฟัน สี่ ห้า ชุด สาม ตัวตรงโต๊ด ห้า เจ็ด เก้า เจาะ สี่ เจ็ด หก สอง หก สาม หก หนึ่ง สี่ เก้า และ สี่ แปด ชุด สาม ตัว หก ศูนย์ สี่ ชุด สี่ ตัวจับวิน เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แนวทางเลขธูปแม่นริน เก้า เจ็ด ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ